เฮ้ย ใครอะ ซูมปากเขาหน่อย ซูมปากเขานิดนึง
โอ้ โอ้หล่อจังครับ คุณไว้ เอ้ย ต้อนรับเข้าสู่เบิร์ดแลนด์ หน้าตาคือไม่ตื่นสุดสาย
เพิ่งตื่นเลยครับผม
นัดกี่โมง
นัด10 โมงครับ
แล้วตอนนี้กี่โมง
11ครับ ก็อย่างน้อยผมก็มาครับ
คนนี้เขาอะไรกันนะฮะ ไม่สองคนนี้เขาอะไรกันนะ
ทำไมอ่ะ
อะไรกันนะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
โอ้โหคือดัมเบลกันคนละลูกเลย ถือคนละลูกเลย
อุ้ย โอ้โห สุด พอเดินเข้ามานิดนึง อุ้ยสุด อุ้ย อุ้ย นี่นะครับเล่นไหลของจริงครับ
ตอนนี้เพิ่งห้า
คุณโอมครับ
ครับผม
แนะนำวิธีการเล่นไหล่ที่ถูกต้องหน่อยครับ
นี่นะครับ เฮ้ยอย่าหนีดิ เราต้องโฟกัสหัวไหล่นะครับ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นไงครับ
คิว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 
เหลือ เหลือ
จะแดก
ไว้โฟกัส
กูว่ามึงถอดแมสก่อน
หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจก่อน
โอ้โหทำไมมันชิลเลยขนาดนั้นเนี่ย
แข็งแรงมาก เก่งจริง
โคตรสบายอ่ะ ดูเลยไม่ใช่ เป็นไงเออแต่ละคนคนโหดทั้งนั้น
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอเค จริงเหรอ ชิมอนบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้กี่ทีกี่ทีกี่ทีได้นะ100 ทีครับ ไปครับซอยครับ
มึงจะเป็นไซตามะเหรอ มึงจะเป็นไซตามะเหรอ
คุณครูครับ ใช้ได้ไหมครับ
ผมไม่ไหว กูก็ไม่ไหว
เอ้ายังพายเรือไม่เสร็จเหรอครับ เอ้ยมีคนพายเรือใหม่ว่ะ
กำลังแข่งกันอยู่
ไป
นี่เรามา
ทำไรครับ
ฟิตครับ พายเรือพายเรือคันดู
โอ้
ไปแถวคันนา
โอ้
ไปต่อแกงแคนยอน
จุ๊บหน่อยครับ
ฮะ
จุ๊บหน่อยครับ
อ้าวเก่งมากเด็กๆเด็กๆอ๋อเก่งมาก เก่งมากเด็กๆ เก่งมากเด็กๆ